สวัสดีค่ะ พบกับพี่นุ้ยนะคะในอังกฤษติดหนังค่ะ แล้ววันนี้นะคะพี่นุ้ยจะมาพูดถึงเรื่อง Saw สิบ ค่ะ Saw สิบ นะคะ ซึ่งหลายๆคนก็จะเห็นเขาเขียนว่า Saw X เนาะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของเอ่อคือ Saw เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันแบบว่าโอ้โหต่อเนื่องมายาวนานค่ะ และในภาคนี้นะคะ ขอบอกว่าคือเราจะมาตอบคำถามนะคะที่ว่าเฮ้ย เราต้องรู้เรื่องจักรวาลของ Saw ในทุกๆภาคมาหมดไหมเนี่ยก่อนจะมาถึง Saw สิบ อันนี้นะคะ ก็ พี่นุ้ยตอบง่ายๆเลยนะคะว่าไม่จำเป็นค่ะ เพราะว่าภาคเนี้ยมันเหมือนเป็นคล้ายๆกับเป็นภาคที่แยกออกมานะคะ และในภาคที่แยกเนี่ยเล่ากันนิดนึงเนาะตัวเอกเนี่ยก็คือเครเมอร์นะคะที่เป็นจิ๊กซอว์เนี่ยพี่จะเรียกว่าจิ๊กซอว์เลยละกันเนาะก็คือเป็นช่วงที่แบบจิ๊กซอว์เนี่ยเขายังไม่ตายนะคะ มันอยู่ระหว่างช่วงประมาณภาคแบบต้นๆนะภาคหนึ่งภาคสองอะไรแบบเนี้ยช่วงที่เขายังไม่ตายแต่ว่าเออคือเขาก็รู้แล้วแหละว่าตัวเขาอะเป็นมะเร็งสมองใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็พยายามที่จะหาว่าเฮ้ยทำยังไงเนี่ยที่เขาจะรักษาตัวเองให้หายได้ และปรากฏว่าเขาเนี่ยก็ไปเจอกับแก๊งที่แบบว่ามาต้มตุ๋นหลอกลวงนั่นแหละก็คือเป็นการ scam อย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้เราก็จะได้ยินคำว่า scam บ่อยๆแล้วก็คือเป็นแบบแผนที่แบบเออเป็นแผนล่อลวงอ่ะเพื่อที่จะหาเงินนะก็คือแบบโดนหลอก ซึ่งเดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นว่าในเรื่องของออนไลน์เนี่ยมันจะมี scam เยอะมากเลยนะคะ แต่ scam ในในจิ๊กซอว์อันนี้นะคะก็คือว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะหลอกให้กับผู้ป่วยอะค่ะก็คือหลอกผู้ป่วยที่แบบเออก็ใกล้จะตายอยู่แล้วก็เลยแบบเออก็หลอกว่ามีหนทางนะที่จะรักษาได้คุณก็ผ่าตัดสิทำนั่นทำนี่สิรับรองเลยคุณจะกลับมาหายเป็นปกติอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วจิ๊กซอว์นะคะก็โดนหลอกไปทั้งที่จริงๆเขาเป็นคนแบบฉลาดมากเนาะเขาก็โดนหลอกไปแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็พบว่าอ้าเอาเราโดนหลอกนี่หว่าดังนั้นนะคะจิ๊กซอว์ก็เลยตามมาแก้แค้นนั่นเองค่ะก็หมายความว่าในภาคนี้นะคะมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นอิสระออกมาจากภาคอื่นๆคือไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ว่าเฮ้ยเออจิ๊กซอว์เนี่ยเขามีทายาทแบบมีใครมาสืบสานอุดมการณ์ต่อแล้วมันแบบต้นเรื่องมันเป็นอะไรมายังไงคือเราสามารถดูเรื่องนี้โดยเป็นแบบอิสระจากภาคอื่นๆได้เลยนะคะก็ให้เข้าใจไว้ว่าเหมือนมีผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นมะเร็งสมองแล้วเขาโดนหลอกอะโดยคน เหล่านั้นที่จะมาหาเงินจากเขานะคะซึ่งการกระทำแบบนี้ออกขอสอนภาษาอังกฤษนิดนึงนะเขาเรียกว่า defraud นะคะ defraud somebody มันก็จะแปลว่าการที่แบบไป ได้เงินจากคนอื่นมาอย่างผิดกฎหมายโดยใช้การที่ไปหลอกลวงเขานั่นเองนะคะทุกคน และทีนี้เนี่ยพอจิ๊กซอว์เนี่ยถูกหลอกใช่ป่ะคราวนี้แหละเขาก็เลยมาแก้แค้นโดยพอเขาแก้แค้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาเป็นสไตล์ของซอเดิมๆก็คือว่ามีการทำกับดักมีการแบบคิดเกมขึ้นมาแล้วก็เอาคนแต่ละคนเนี่ยที่แบบล่อลวงเขาอะเข้ามาแล้วก็อ่ะคุณมาเล่นเกมกับผมสิถ้าคุณแบบว่าทำไม่ได้คุณก็ตายไปโดยเกมนั้นเนี่ยมันก็จะให้แบบตัดอวัยวะต่างๆเพื่อที่จะรักษาชีวิตไว้อะไรแบบนี้นะคะซึ่งถามว่า ใครที่ไม่ควรจะไปดูหนังประเภทนี้เลยก็คือคนที่แบบกลัวเลือดกลัวความที่แบบอะไรที่มันแบบแหวะแหวะเออนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะแบบมีการแบบว่าเออก็แบบเห็นเลือดมีการแบบว่าผ่าสมอง มีการลากไส้อะไรอย่างเงี้ยออกมา ดังนั้นนะคะ ถ้าใครที่ไม่ชอบหนังทำนองเนี้ย ก็แนะนำว่าอย่าไปดูเพราะว่าอาจจะแบบ รู้สึกคลื่นไส้อาเจียนได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบหนังแนวนี้เนี่ยก็ขอบอกว่าภาคนี้ก็ทำได้ถือว่าโอเคนะ เออ ถือว่าโอเค แล้วก็ไม่แพ้ภาคอื่นๆนะคะ ซึ่งก็ไม่ต้องไปทบทวน background ของเรื่อง Saw มาก็ได้นะคะ ก็สามารถไปดู Saw สิบเรื่องนี้ได้นะคะ และพบกับพี่นุ้ยได้ใหม่นะคะ ในอังกฤษติดหนังที่นุ้ย English ค่ะ